แต่ฉันล้มฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
อ๋อหายใจ minor นะ หายใจ
ไม่ไม่บี้ขึ้นนิดนึงครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองแฮ่ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม test แฮ่ นอนหลับสบาย ว่าแล้วกลับบ้านกันเลยครับขอบคุณครับ
ยัง ขอบคุณครับ
ถูจัง ถูจังเลย
อ่าฮะ เนื้อตอนพี่สนร้องเลยครับ อ่า เพราะว่าเปิดมาที่หน้าพี่
อ่าพร็อพดูเอ่อเวทีดูสายไฟหน่อยครับไฟด้านหน้า ฝ่ายเวทีดูสายไฟ
จีดีดีใช่ครับ
โล ลบสอง โล
สยามไลฟ์รบกวนปิดคีโนหน่อยนะคะ
พี่แหม่มครับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ใครออกมาคะ น้องเอ็มเหรอ อ่ะทุกคนขยับขึ้นมาข้างหน้าสองก้าวนะคะ น้องๆของพี่ อ่าเดี๋ยวเราจะซ้อมก่อนรอบนึงนะคะกับวงนะคะ เดี๋ยวพี่จะแก้ไขให้ถ้ามันไม่โอเคนะจ๊ะ
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปีนี้ไม่มีผิดเนื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวชูเนื้อให้ โอเค
ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
และ
ติดใครไหม ไอหัวพี่ น้องๆค่ะตอนนี้ไฟมันจะเป็นซิลูเอตนะเพราะฉะนั้นขอให้ยืนเท่ๆหน่อยยืนแข็งแรงแข็งแรงทุกคนเออ พี่พี่น้องไปกว่าคนเดียวเหรอลูก พี่พี่กลับมานิดนึงได้ไหมคะอ่าค่ะขอบคุณค่ะ ใช่
เท่แล้ว ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ต้องการหน่อย
กรีดไม่ยั้งเลยนะ
ลืมไวไปแล้วครับ
รุ่นหนึ่งยืนหัวโดดอยู่เนี่ย กรีดให้เขามั่ง
โอเคค่ะพร้อมนะคะ เทป
เตรียมตัว เตรียมนะครับสาม ห้าสี่สามสอง
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน
กลับดีไหมเธอเดินต่อไปยากเย็นขนาด นั้น ยิ่งทามใจ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดคือมันจะเป็นอะไรที่ผิดและฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ล้มลุกคลานเท่าไร จบที่ตรงไหน เท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้น
ต้องก้าวไป ชีวิตฉันฉัน รู้ไหมว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ
ชีวิตมันต้องเดิน ผมลบลูกลอนเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป มันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ท้อแท้สิ่งที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
เดินตามหาความฝัน หกล้มทุกทางเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหนแต่เธอยังไงก็ต้องไป ให้ถึง
ที่สุดทางมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกล
แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
อ่าพักครับ
อ่า
เอ๊ะใครมาคอรัสให้
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อตอนที่พอใครเริ่มร้องพอเอ็มเริ่มร้องอะค่ะ น้องๆไม่ต้องยืนตัวแข็งคือโยกได้นิดหน่อยตามสวยงาม